กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ก็ได้นำพระมาให้พี่ๆได้ชมได้เช่าหาสะสมกันนะครับนะ วันนี้ก็มีทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะครับนะ ประมาณ ห้าสิบ รายการนะครับ นะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหน หรืออยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับนี่สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทาง ที่ผมขึ้นไว้ให้แบบนี้เลยนะครับนะ นี่ อันนี้นะครับจะเป็นช่องทางการติดต่อของ ป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาแบ่งปันนะครับนะ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ สามารถสแกน แอดไลน์มาได้เลยนะครับนะ สามารถทักสอบถามหรือขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เลยนะครับนะส่วนพี่ท่านใดนะครับที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับนะ และผมขอฝากรบกวนพี่ๆทุกท่านนิดนึงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ นี่ และส่วนช่องทางการชำระเงินผมมีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับนะเก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับนะ เก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่นะ นี่นะครับ นี่อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือเบอร์โทรนะครับนะ นี่สามารถแคปแล้วสามารถ นี่นะครับ แคปเก็บไว้ได้เลยนะครับนะ นี่ มาเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไล่ชมพระกันเลย รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อกล่าวแบบนี้นะครับ นี่นะ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงจุ่มรักหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงจุ่มรักหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาเก่าแบบนี้นะครับนะ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนะ เป็นเหรียญ หล่อโบราณนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนะ เป็นเหรียญที่ระลึกสองสี่แปดห้านะครับ นี่ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับนะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับนะ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นวงเดือนนะครับ หลังเรียบวงเดือนแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่หกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับนะ เป็น พระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับนะ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่ ดูนะครับ เป็นพระเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะพี่นะ ต่อไปนะครับ เป็น รายการที่แปดนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับนะ นี่ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ นี่ก้นจะมีอุดนะครับ มีอุดนะครับ เป็น เป็นเนื้อข้างนะครับนะ มีอุดเป็นเนื้อข้างหรือชันลงค์นะครับนะ นี่ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่แปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับนะ นี่เป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ หลวงพ่อพรหมนะ วัดช่องแคนะครับ นี่ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่เก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณ เนื้อหาเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่รายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณ เนื้อหาเก่าไม่ทราบที่นะ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับนะเป็นพระกิ่งหน้าอินเดียนะครับนะเป็นพระกิ่งหน้าคล้ายๆอินเดียนะครับนี่ดูนี่นะครับ นี่นะ เป็นเนื้อโลหะเก่าๆนะครับเหมือนจะมีรอยจานด้วยนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์เจดีโยนะครับนะรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์เจดีโยนะครับนะนี่ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะ นี่เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ครั้งที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับนะเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับนะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับ สองสี่หกห้านะพี่นะสองสี่หกห้านะครับนี่ นี่นะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณเนื้อหาเก่านะครับรายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณ นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับนะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับรายการนี้เป็น รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อ หลวงปู่ทองนะครับรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทองวัดลาดโยธานะครับ นี่เป็นวัดลาดโยธานะครับนะนี่ดูเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับครึ่งองค์นะพี่นะเป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตา พิมพ์กรมหลวงนะครับนะเป็นพระปิตาพิมพ์กรมหลวงนะครับนี่ เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนะรายการนี้เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนะนี่ นะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นพระกิ่งเก่านะครับนะเป็นพระกิ่งเก่าเนื้อสำริดนะครับนะ พระนะครับเหมือนลงรักนะครับนะเหมือนมีการลงรักลงชาตินะครับนะ นี่ มีการลงรักลงชาติมานะครับนี่เป็นเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนะ เป็นพระสมเด็จนะครับลงรักน้ำเกี้ยงนะครับนะ น่าจะเป็นการลงรักน้ำเกี้ยงนะครับนี่ เนื้อหาแห้งๆเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับนะเป็นเหรียญนะครับที่ระลึกในงานศพนะครับหลวงพ่อท่านสังนะครับรุ่นแรกนะพี่นะ สองสี่แปดศูนย์นะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะพี่นะ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ รายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณ นะครับ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ นี่ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะพี่นะ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ชอบสนใจรายการไหนหรืออยากชมรูปเพิ่มเติมหรือสอบถามนะครับ นี่สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นเลยนะครับนะ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code Line นะครับ สามารถ แอดไลน์มาและทักมาสอบถามกันได้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมทางนี้ได้เลยนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดนะครับที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ และขอฝากรบกวนนะครับที่เข้าชมอยู่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับนะ และส่วนช่องทางการชำระเงินเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง และแบบโอนนะครับนะนะครับ พี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนสามารถแจ้งกันได้นะครับนะ แต่เก็บปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่นะ มาเดี๋ยวเรามาชมพระต่อนะครับ รายการที่ ยี่สิบหก นะครับ เป็นพระนะครับ นี่เป็นคล้ายๆพระโสธรนะครับนะ นี่เป็นคล้ายๆนี่เป็นพระคล้ายๆโสธรนะครับ นี่ นะ แล้วก้นก็จะมีนะครับ มี มี มีแบบนี้นะครับนะ เป็นพิมพ์คล้ายๆโสธรนะครับนะ นี่ แล้วก็จะมีโครสใต้ก้นแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะพี่นะ สามร้อยบาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบหก นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ หรือเหรียญพระพุทธไตรรัตน์นะครับนะ นี่เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ กรุงเก่านั่นเองนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อทรงรูปไข่หลวงพ่อไปนะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนะ นี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะครับนะ รายการนี้ สามร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ รายการนี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะพี่นะ นี่ <coughs> รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์สองหน้านะครับนะรายการนี้เป็นพระ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังพิมพ์สองหน้านะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะรายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขนนะครับนะนี่ เป็นเนื้อโลหะเก่าๆเหมือนกันเลยนะครับนะนี่ นี่นะครับเก่าจริงๆนะครับนะรายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับ เป็นพระเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับรายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรพศสองสี่หกหกนะครับนะ นี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่ออุปชาโมนะครับนะเป็นเหรียญอุปชาโมวัดจันทรามนะครับ จันทราราม นะครับจังหวัดชัยนาทนะพี่นะ เหรียญอุปชาโมนะครับจังหวัดชัยนาทนะพี่นะนี่ นี่นะครับ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อจาดนั่งเต็มองค์นะครับนะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนั่งเต็มองค์นะครับนะนี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับ เป็นพระนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระชัยวัดไม่ทราบที่นะครับนะเป็นพระนะครับพิมพ์คล้ายๆชัยวัดไม่ทราบที่นะครับนี่ แต่เป็นเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับนะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับ เป็นพระ ปางซ่อนหาวัดอนงนะครับรายการนี้เป็นพระปางซ่อนหานะครับวัดอนง นะครับเป็นพระเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนะพระเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับเสมาหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับนะ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับ เป็นพระเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเพชรนะครับนะรายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับ นะด้านหลังนะครับด้านหลังจะเขียนว่า เกาะพะงันนะครับนะเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับนะนี่รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะครับ เป็นพระกิ่งนะครับนะเป็นพระกิ่งนะครับนี่ จะเขียนว่า เปาวเลศนะครับนะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะนี่ นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับนะ นี่รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับ นะเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ดู นี่นะครับ เนื้อหาเก่าและแห้งนะครับนี่ดู นี่รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ สี่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะรายการนี้เป็นปิดตาเนื้อผงจุ่มลักหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับนะรายการนี้เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะพี่นะนี่ นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบสามนะพี่นะ มาต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับ เป็นพระเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรนะครับรายการนี้เป็นเหรียญทรงเสมาหลวงพ่อโสธรนะครับนะ สองสี่หกศูนย์นะครับนี่ รายการนี้นะสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ สี่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะครับ เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับนะหลวงพ่อจันทร์เออเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนะมีหูหลวงพ่อจันทร์นะครับนะนี่ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับนี่ นี่นะรายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะพี่นะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับนี่ วัดหนองโพสองสี่แปดสองนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับรายการนี้เป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะพี่นะ นี่สวยๆคมๆแบบนี้นะครับนะนี่ นี่นะครับ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนะนี่ นี่นะครับรายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะครับ เป็น พระหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อโบราณสี่เหลี่ยมนะครับรายการนี้เป็นพระ หล่อโบราณนะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนะ นี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ เป็นรายการที่ห้าสิบนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์เจดีนะพี่นะนี่ นะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับแห้งๆแบบนี้นี่ ดูนะครับ นี่ รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ ห้าสิบนะพี่นะนะครับนี่วันนี้ก็ นำพระมาแบ่งปันให้พี่ทั้งหมดห้าสิบรายการนะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจ นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะเบอร์โทรนี้นะครับ สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับนะสามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรนี้ได้ด้วยนะครับนะศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ นะครับ นะครับก็วันนี้ก็ จะขอรบกวนพี่ๆนะครับก่อนจะปิดคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะส่วนพี่ท่านใดที่กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับนะส่วนวันนี้ป้อมพระเครื่องพระเหมานะครับขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ